ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้านะครับไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับก็อัปเดตสินค้าตัวนี้จะเป็นสินค้าเก่าญี่ปุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นอีซากิ TA 215นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับจะมีหลังคาไฟเบอร์มาเรียบร้อยนะครับเป็นหลังคาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ อันนี้เป็นกระจกนะครับ มีพลาสติก อันนี้เราได้ทำความสะอาดเสร็จสิ้นแล้วนะครับตัวนี้ก็ก่อนอื่นก็จะบอกแรงม้าก่อน 21 แรงนะครับเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบพวงมาลัย power นะครับตัวนี้จะเป็นระบบหาง manual ธรรมดาหรือระบบหางธรรมดานะครับซึ่งไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ ยางหลังจะเป็น 9.5 ขอบ 22 ก็น่าจะเป็นขอบ 14 นะครับคลิปของผมจะไม่มีการตัดต่อนะครับ <coughs> ซึ่งบรรยายโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ตั้งราคาบอกราคาก่อนเลยครับ 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาทหลังคามีแล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี ส่งฟรี200 กิโลครับแขนกลาง1อัน แล้วก็รับประกันคุณภาพทั้งเครื่องเกียร์ท้ายนะครับ มีสายเครื่องเลยนะครับ คันนี้ใช้งานมา 998 ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่เดิมนะครับตัวนี้จะเป็นชุดกรองอากาศนะครับ ก่อนอื่นก็ดูคร่าวๆเรื่องระบบ ก่อนนะครับแล้วก็เป็นผิวพรรณของ เครื่องยนต์ ครับหน้าต่างหน้าครับ Y12 นะครับ อันนี้จะมีตำหนิตรงนี้หน่อยหนึ่งครับแต่ได้ทำ เรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่ครับคือ เราจะดูเรื่องว่าเครื่องสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์จริงๆนะครับแต่ขั้นตอนที่จะดูต้องดูนานๆนะครับ ก็ซึ่งให้เกิดความร้อนก่อนนะครับ อันนี้ฝาหม้อน้ำนะครับ น้ำเขียวนะครับ ปกตินะครับ 165,000 บาทนะครับ ส่งฟรี200 กิโลถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี หลังคามีแล้วนะครับแขนกลางฟรีนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นกระปุก power นะครับ ตัวนี้ความกว้าง1เมตร 20นะครับ1เมตร 20นะครับตัวนี้ก็จะดู วัดน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ตัวนี้ตัวเติมนะครับ ระบบหางแมนนวลธรรมดาขึ้นลงเร็วนะครับ เราต้องการให้สูงก็ได้นะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ นะครับ บอกมีตำหนิตรงนี้หน่อยนะครับ นี่ครับถือว่าค่อนข้างเนียนเลยนะครับ อันนี้134รุ่นสโลนะครับ อันนี้คันเร่งมือนะครับ สับสวิตช์ปกติครับ สตาร์ทเครื่องปกตินะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ สินค้าของผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ สินค้าของผมทำความสะอาดเสร็จสิ้นเรียบร้อย เช็ครั่วซึมหมดนะครับ รับประกันโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ อะไหล่ถอดก็ยังมีเยอะหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับ อะไหล่ใหม่ของแฟนผมก็มีนะครับ 0848821716 นะครับ ขอบคุณครับ